แต่ก่อนจะไปดูเขาเล่นเกมนะคะ เขาขอแนะนำร้านโจ Robux Shop ร้านเติมเกมและฟาร์มเกม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเพชรหรือ EVO ตัวละคร map Anime Adventure หรือ map Blox Fruits อีกทั้งยังมีไก่เพชรและไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับใครที่ชอบความเสี่ยงนะคะ มีโซนเสี่ยงดวงสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงโดยเฉพาะ อีกทั้งยังมี gift card Roblox ขายอีกนะคะ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ร้านนี้ดีมาก ฮัลโหล กราบสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ค่ะเรากลับมาอยู่กันในเกมเดิมกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ค่ะเขาจะมารีวิวตัวละครต้องบอกก่อนว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เขารอมาหลายชั่วโมงมากที่จะได้ตัวนี้นะคะ แล้วก็พอสุ่มไปก็ได้ตัวนี้คือโชคดีมากๆเลย ตัวละครที่เขาอยากได้นะคะน้องมีชื่อว่าเคียวกะเนาะเป็นตัวละครผู้หญิงตัวเดียวที่เข้ามาในอัปเดตนี้เลย ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ นี่น้องคือเคียวกะนะ แต่ว่าในอนิเมะเนี่ยจะเรียกว่า Izu หรือเปล่าเขาไม่แน่ใจนะคะ เจ้าตัวน้องเนี่ยมี stand อยู่ข้างหลังเนาะเป็น stand แบบเอาไว้สังหารโหดนะคะ เวลาได้รับโทรศัพท์อะไรต่างๆ ถ้าใครอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ ใน Bilibili Netflix อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ตามที่สะดวกเนาะเจ้าตัวเคียวกะนะคะ มีการโจมตีแบบ Particle แล้วก็มี Secondary เป็น Rose เนาะ stat ที่ได้มาก็จะเป็น C บวก C บวกแล้วก็ B ลบ แล้วตอนนี้เขาก็เก็บคิวค่ามอนทุกอย่างครบที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมสำหรับการ EVO สุดๆทุกคนนี่นะคะนี่ก็จะเป็นของที่ต้องใช้ในการ EVO ทั้งหมดเนาะต้องบอกก่อนว่าอัปเดตนี้เนี่ยไม่มีการเก็บ Star Fruit ใดๆทั้งสิ้นเลย ซึ่งเป็นข้อดีนะคะทำให้เราเนี่ยได้ของ EVO ค่อนข้างไวนะ เพราะว่าก่อนอันนี้ก็มี การเก็บ Star Fruit ในการ EVO มันทำให้ช้าลงนะคะ ของที่ต้องใช้ในการ EVO ก็ใช้ทั้งหมด 500 ชิ้นนะ พอ EVO แล้วนะคะ ก็จะบวกเพิ่มตามนี้เลยทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเรากด EVO กันเลยดีกว่าทุกคน นี่พอ EVO แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนคือแบบมันน่ารักน่าใจมาก EVO นะคะก็มีบวกเพิ่มข้างหลังมาคือคำว่า Demon Snow เนาะเป็นอสูรกายหิมะนะคะ โหภูมิใจมากคือแบบไอ้เต้าน่ารักสุดๆ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเขาขอเวลาอัพเลเวลของตัวละครก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใน map เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีการโจมตีเป็นอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราวาร์ปไปเลยทุกคน โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง map ที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น map Ant Kingdom เนาะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้เล่นแบบนี้มาสักพักใหญ่ๆเลยทุกคน เอาเป็นว่าพอเรามาเล่นแบบนี้นะคะ เราจะได้รู้ด้วยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตีแอร์ไหม เฮ้ยลืมอัพตัวละครมา เอาใหม่เลย เหนื่อยมากทุกคนทำไมอัพเวลมันเหนื่อยอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราแบบใช้ตัว mythic มาย่อยก็คงแบบไม่เหนื่อยเท่านี้ทุกคนคือแบบเวล100กดจนแบบเมาส์แทบพังอะ่ะ ตอนนี้เขาก็อัพเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเวล100แล้ว จะบอกว่าโคตรเหนื่อยทุกคนในการแบบใช้ของแบบว่าใช้ของอัพอะไม่ได้ใช้ตัวย่อยอะคือมันเหนื่อยมากทุกคน เหนื่อยจริง ปวดแขนเลยอะ โดยเจ้าตัวน้องเคียวกะของเราเนี่ยเงินวางเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1,300 นะคะ ถือว่าค่อนข้างถูกเลยนะ ถ้าเทียบกับแบบว่า ตัวอื่นๆนะ แต่เขาก็ยังไม่รู้นะคะว่าตัวอื่นๆในอัปเดตนี้มีตัวไหนวางถูกกว่านี้ไหม แต่ว่า 1,300 สำหรับเขาคือมันค่อนข้างถูกมากๆเลยนะทุกคน แล้วทุกคนดูโมเดลตรงนี้ดิโคตรน่ารัก คือแบบไม่ได้อวยนะ แต่ว่ามันน่ารักจริงๆ ใครๆก็เห็นปะ โดย damage เริ่มต้นของน้องนะคะ จะอยู่ที่ 5,321 นะคะ อันนี้คือบวก 7% จากโอชิเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย คือแบบลืมตัวตลอดเลยทุกคน คือเขาชอบแบบวางตัวแล้วก็วางตัวเงินแล้วก็วางโอชิอะคือเหมือนเป็นสัญชาตญาณไปแล้วอะพออีวนะคะน้องจะติด cri อยู่ 50% เนาะทุกคนเห็นปะตรงเนี้ย โดยพออัพไปขั้นต่อไปนะคะ damage เพิ่มขึ้นเป็น 15,452 ระยะเวลา cooldown 6.1 แล้วก็ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 26.0 นะคะ รู้สึกว่าเวลา cooldown โอเคมากเลยนะ แค่ 6 วิอะคือมันค่อนข้างน้อยนะคะ ไหนขอดูรูปแบบการโจมตีสักเล็กน้อยนะคะ จะเป็นการตีแค่ฮิตเดียวนะคะทุกคน คือแบบฮิตเดียวอะ อุ้ยแล้วแบบ stand โคตรน่ารักเลยอะ เหมือนอวยตลอดเวลาเลยทุกคน แต่ว่าเขาไม่ได้อวยนะคะ เขาทรงมันน่ารักจริงๆ อัปเกรดที่ 1 กับอัปเกรดที่ 2 เนี่ย ตัวน้องเองนะคะ ยังตีแค่ฮิตเดียวอยู่นะ ไม่ได้ตีแบบ 2-3 ฮิตอะไรเหมือนอันนั้นเลย คล้ายๆกับอาคุเลยนะคะ ที่ตีแค่ฮิตเดียวเนาะ พอจะไปขั้นต่อไปนะคะ จะบวกเพิ่มมาคือ Spectral Run เนาะ แล้วก็ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 51,508 แล้วก็ระยะเวลา cooldown เพิ่มขึ้นเป็น 7.5 นะคะ ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 27.1 เฮ้ย damage ค่อนข้างโอเคนะ แต่ละครั้งที่อัพเนี่ย damage เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย ตอนนี้รูปแบบการโจมตีก็เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการที่ ปล่อย stand นะคะ ไปตีประมาณ 3 ฮิตได้นะ จากที่นับดูใช่ไหม3ฮิตใช่ไหม1 2 3 ใช่ประมาณ 3 ฮิตนะคะทุกคน damage หลักของเจ้าตัวนี้นะคะ จะมาจาก stand ข้างหลังเนาะเหมือนกับในตัวอนิเมะเลย พอมาถึงอัปเกรดที่ 6 แล้วจะไปอัปเกรดที่ 7 นะคะ ก็จะบวกเพิ่มตามนี้เลย damage คือจะกระโดดเลยนะจาก 443,000 ไปเป็น 343,000 เลยนะคะ แล้วก็ระยะเวลา cooldown ก็เพิ่มมากขึ้นด้วยจาก 7 วิเป็น 11.7 วิ ระยะเวลา cooldown ตึงเกิน 17 วิไม่ใช่สิ 11 วิเลยอะทุกคน แล้วก็ระยะการโจมตีนะคะ ก็อยู่ที่ 32.3 เนาะ ระยะการโจมตีค่อนข้างที่จะโอเคกว่าตัวในอัปเดตก่อนหน้านี้เลยค่ะ เพราะว่าตัวอัปเดตก่อนหน้านี้ถามว่าตัวดีไหมตัวดีแต่ว่ามีจุดด้อยเรื่องของระยะการโจมตีนะคะ อย่างอิลลี่นะคะ ระยะการโจมตีคือกากมากทุกคน จะบอกว่าเจ้าตัวเคียวกะหรือว่า Izu นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยใช้เงินอัพค่อนข้างแรงเลยนะ คือแบบ ใช้เงินอัพแพงอยู่นะ เจ้าตัวน้องเคียวกะนะคะ damage สูงสุดจะอยู่ที่ 432,000 ระยะเวลา cooldown 11.2 ระยะการโจมตี 34.4 เนาะทุกคน คือแบบ แล้วก็ตีติด cri ด้วย 50% นะคะ ตีหลายฮิตแบบหลายฮิตเลยอะนับไม่ได้ด้วย <laughs> คือแบบเขานับไม่ได้ด้วยนับได้แต่แบบว่าที่มันเห็นฮิตชัดๆนะคะ แต่ว่าฮิตแบบนี้เขา น่าจะนับไม่ถูกหรอก บวกเพิ่ม 15% จากโอชินะคะ damage สูงสุดจะอยู่ที่ 473,000 นะคะ คือแบบ damage ตึงพอกับอาคุเลยทุกคน แล้วแบบว่ามันน่ารักอะอยากได้ unique นะคะ เขาเนี่ยอยากได้ unique ให้ตัวนี้มากเลย ถ้าเขาได้ unique ให้ตัวนี้นะ เขาคงแบบหยิบมาใช้เรื่อยๆนะคะ ข้อเสียคือตอนอัพช่วงแรกเนี่ยน้องจะตีแค่ฮิตเดียวนะคะ อัปเกรดที่ 1 อัปเกรดที่2เนี่ยจะตีแค่ฮิตเดียวเนาะ พอ 3 4 5 6 7 8 ก็จะตีเพิ่มขึ้นมาจนขั้นสุดท้ายนะคะ ก็จะได้เป็น 1 3 แล้วก็อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ก็ใครนับถูกนับแม่นๆก็ลองไปนับกันดูเนาะ วางได้ทั้งหมด วางได้ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ก็ธรรมดานะคะ ตัว damage แรงก็วางได้ 3 ตัวเป็นธรรมดาเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลอง buff เออร์วิน 100% ดีกว่า damage สูงสุดที่ buff 100% แล้วจะอยู่ที่ 885,000 นะคะ คือแบบ damage ตึงมาก ถึงแม้ไม่ได้ buff 100% damage ก็แบบ เยอะนะคะ โอเค กลับมาสู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะคะทุกคน สรุปรวมๆของเจ้าตัวเคียวกะกันดีกว่า เจ้าตัวน้องเคียวกะนะคะ damage สูงสุดที่ buff 100% แล้วจะอยู่ที่ 884,000 นะคะ ส่วนตอนที่ยังไม่ได้อัพก็อยู่ประมาณ 473,000 มั้งทุกคนประมาณนี้นะ ตัวน้องเองเนี่ยไม่ตีแอร์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะทุกคน คือแบบว่า ไม่ตีแอร์แต่ว่า damage ค่อนข้างแรงเนาะ ก็ถือว่าหยวนๆไปได้นะคะ เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเลยที่ควรมีเนาะ ถ้าใครยังไม่มีตัวดีๆก็แนะนำตัวนี้มีไปได้นะคะ เหมือนลำเอียงเลยอะ ก็คือแบบเขาชอบตัวนี้นะคะ มันน่ารักดีเนาะ แล้วก็อะไรอีกนะ เจ้าตัวเคียวกะนะคะ ใช้เงินอัพทั้งหมดเนี่ย 65,000 นะคะ ทุกคนเขาลองบวกลบคูณหารมาเมื่อกี้เนาะ มันเป็นอีเวนต์นะคะ อีเวนต์ limited ทุกคน ทุกตัวมันเป็น limited หมด ถ้าเราไม่ได้ตอนนี้ก็ ไม่มีทางได้แล้วนะ ในภายภาคหน้าถ้าอีเวนต์มันหมดไปแล้วก็ไปรอตัว trade เอานะคะ เอาเป็นว่าสรุปรวมๆอัปเดตนี้ก็แนะนำว่าให้มีทุกตัวไปเลยดีกว่าให้มันจบนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะอัปเดตตัวละครอะไรใดๆมาบ้างเนาะ เผื่อตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่แบบว่า เอามาใช้ในอัปเดตหน้าๆก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะ ด้วยความที่เราชอบตัวละครนี้นะคะ เขาก็จะมาสุ่ม reroll ให้ ตอนนี้นะคะ reroll เขามีอยู่ทั้งหมด 8 อันเนาะ ก็สุ่มหมดเลยดีไหม ติ๊กตอก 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 ก็สุ่มสักหน่อยละกัน เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ เผื่อเราจะแบบดวงดีได้ unique เนาะ ก็สุ่มนะคะ ได้ superior 1เนาะ ถ้าปลดล็อกพาร์ทเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูใหม่นะคะ superior 1ก็ไม่ได้แย่เนาะ ก็เพิ่ม damage มานิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลาง ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะ จะได้พลาดคลิปใหม่ของเขา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ จะมารีวิวตัวไหนก็ต้องรอติดตามกันดูนะ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย